วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกรมสรรพสามิตกันนะคะ กรมสรรพสามิต The Excise Department เป็นหน่วยงานระดับกรม ต้นสังกัดคือกระทรวงการคลัง เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการจัดเก็บภาษีสรรพสามิต เป็นภาษีที่จัดเก็บจากสินค้าและบริการ ซึ่งมีเหตุผลสมควรที่จะต้องรับภาระภาษีสูงกว่าปกติ สัญลักษณ์ของกรมสรรพสามิตนะคะ คือรูปนกวายุภักษ์ ภายใต้อุณาโลมเปล่งรัศมีอักษรตอนล่างว่าสรรพสามิต ริมขอบล่างมีลวดลายกนกล้อมรอบนกวายุภักษ์ซึ่งมีปรากฏในประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดภาพเครื่องหมายราชการตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายราชการพุทธศักราช 2482 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2493 ได้เปลี่ยนชื่อกรมสรรพสามิตเป็นกรมสรรพสามิตซึ่งจากเดิมคำว่ากรมสรรพสามิตจะมีต่อเต่าการัน แต่ไม่ได้เปลี่ยนคำว่าสรรพสามิตในดวงตราประจำกรมแต่อย่างใด มีต้นกำเนิดมาจากฝิ่นและสุรา ซึ่งมีหน่วยงานที่รับผิดชอบการจัดเก็บภาษีดังกล่าวแยกจากกันคือกรมฝิ่นและกรมสุราในพุทธศักราช 2474 กรมสุราได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ควบคุมและจัดเก็บภาษีไม้ขีดไฟที่ทำขึ้นในราชอาณาจักรอีกอย่างหนึ่งด้วย จึงมีการเปลี่ยนชื่อกรมจากเดิมเป็นกรมสรรพสามิตเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2474 ในปีพุทธศักราช 2476 ได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดวางระเบียบกรมในกระทรวงการคลัง ให้แยกจากสรรพสามิตและงานฝิ่นออกจากกรมสรรพากร แล้วรวมกันเป็นกรมสรรพสามิตและฝิ่น และในปีเดียวกันนั้นได้มีพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พุทธศักราช 2476 ให้แก้นามกรมสรรพสามิตและฝิ่นเป็นกรมสรรพสามิต ต่อไปจะเป็นผังโครงสร้างกรมสรรพสามิตนะคะ กรมสรรพสามิตจะแบ่งออกเป็นกลุ่มตรวจสอบภายใน องค์การสุรา โรงงานไพ่ และก็จะแบ่งหน่วยงานราชการเป็นหน่วยงานราชการส่วนกลางและหน่วยงานราชการส่วนกลางในภูมิภาคค่ะ ในหน่วยงานราชการส่วนกลางนะคะ จะมีสำนักงานมาตรฐานและพัฒนาการจัดเก็บภาษี 1 สำนักงานมาตรฐานและจัดเก็บภาษี 2 สำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปราม กลุ่มวิเคราะห์สินค้าและของกลาง กลุ่มพัฒนาและตรวจสอบทางเทคนิค กองกำกับและตรวจสอบภาษีสรรพสามิต กองกำกับและพัฒนามาตรฐานราคาภาษีสรรพสามิต สำนักกฎหมาย สำนักแผนภาษี สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล สำนักบริหารการคลังและรายได้ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร และสำนักงานเลขานุการค่ะ และในส่วนหน่วยงานราชการส่วนกลางในภูมิภาคนะคะ จะมีสำนักงานสรรพสามิตภาคที่1ถึง10 สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่จำนวน 87 พื้นที่ และสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาจำนวน 177 แห่งค่ะ
ในส่วนของอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเพื่อให้การจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพสามิตมีประสิทธิภาพโปร่งใสและเป็นไปตามเป้าหมายที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้ให้มีหน้าที่ดังนี้ 1. ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยภาษีสรรพสามิต กฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต กฎหมายว่าด้วยสุรา กฎหมายว่าด้วยยาสูบ กฎหมายว่าด้วยไพ่ กฎหมายว่าด้วยการจัดสรรเงินภาษีสรรพสามิต กฎหมายว่าด้วยการจัดสรรเงินภาษีสุรา กฎหมายว่าด้วยการกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำนาจอื่นที่เกี่ยวกับภาษีที่กรมจัดเก็บ 2. ตรวจสอบและป้องกันและปราบปรามการหลีกเลี่ยงภาษีที่กรมจัดเก็บ 3. เสนอแนะนโยบายการจัดเก็บภาษีที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมต่อกระทรวง 4. ดำเนินการเกี่ยวกับการประสานงาน การกำกับเร่งรัดติดต่อและประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัดและ งานสารสนเทศของกรม 5. บริหารกิจการขององค์กรการสุราและโรงงานไพ่ 6. ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมหรือตามที่กระทรวงหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย
วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์กรมสรรพสามิต 1. วิสัยทัศน์ Vision ผู้นำการจัดเก็บภาษีเพื่อสังคม สิ่งแวดล้อม และพลังงาน The Leader of Tax Collection for Society, Environment and Energy 2. พันธกิจ Mission พัฒนามาตรการภาษีเพื่อสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล เป็นองค์กรต้นแบบด้าน Innovation Culture เพิ่มประสิทธิภาพมาตรฐานการดำเนินงานและการให้บริการด้วยเทคโนโลยี ส่งเสริมการบริการด้วยระบบดิจิทัล Digital Service 3. ยุทธศาสตร์กรมสรรพสามิต Strategy ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ด้วยมาตรการภาษีเพื่อความยั่งยืนของเศรษฐกิจไทย พัฒนาองค์กรและบุคลากรให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทุกมิติ ยกระดับมาตรฐานการดำเนินงานและการให้บริการสู่ระดับสากล พัฒนาระบบการให้บริการแบบไร้รอยต่อ
ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของบทบาทของรัฐบาลดิจิทัลนะคะ ว่ามีบทบาทในการผลักดัน mission สำคัญของกรมสรรพสามิตอย่างไรค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ กรมสรรพสามิตนะคะ จะให้ความสำคัญกับการผลักดันรัฐบาลดิจิทัล โดยมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 3 ด้านค่ะ ด้านที่ 1 ด้านดิจิทัล คือการนำระบบดิจิทัลมาช่วยในการขับเคลื่อนบริการของหน่วยงานราชการ โดยกรมสรรพสามิตได้นำเอาระบบดิจิทัลมาขับเคลื่อนในการให้บริการประชาชน ให้ประชาชนมีความสะดวกและง่ายมากขึ้นค่ะ ด้านที่ 2 นะคะ จะเป็นด้านการเชื่อมโยงข้อมูล Integration ซึ่งกรมสรรพสามิตได้มีการนำข้อมูลที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ โดยการเชื่อมโยงมีการวิเคราะห์และเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอก เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และด้านที่ 3 นะคะ ด้านรัฐบาลดิจิทัล คือการเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้ผู้รับบริการหรือประชาชน สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบการให้บริการของกรมสรรพสามิตค่ะ สามิตเป็นภาษีที่จัดเก็บจากสินค้าและบริการ ซึ่งมีเหตุผลสมควร